ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri ซ่อนรักในคืนร้อนตอนที่ 26 เปิดตัว ตอนจบ หลังจากตักตวงความหอมหวานจนพอใจจึงเป็นเหตุทำให้คนตัวเล็กต้องหายใจจนหอบทีแอนนิก้าถึงยอมละริมฝีปากสีเชอรี่ออก แต่ก็ยังขบเม้ม เย้ายวน พลางดูดดื่มริมฝีปากอิ่มที่บอบช้ำนั้นอย่างหลงไหล ทำไมตื่นเช้าจังเลยคะ วันนี้ไม่ต้องไปทำงานสักหน่อย ไอซ์ตื่นเช้าจนติดเป็นนิสัยแล้วค่ะ เมื่อปรับลมหายใจเข้าสู่สภาวะปกติได้อัชราก็ตอบคนเจ้าเล่ห์ที่ชอบฉวยโอกาส ถึงเธอจะเป็นคนเริ่มก่อนก็เถอะ แต่รองประธานสาวก็สานต่อจนเธอรู้สึกปั่นป่วนไปด้วยไฟปรารถนาที่พร้อมจะลุกโชนไปทั้งเรือนร่าง งั้นก็นอนต่อเถอะนะ พี่ไม่อยากออกไปไหนเลย มีไอซ์อยู่ในอ้อมกอดแบบนี้แล้วทำให้พี่คิดอะไรไม่ออก จมูกสวยคมหลากหลายสัมผัสไปทั่วใบหน้าหวาน ในจังหวะเดียวกันกับที่มือเรียวทำงานอย่างรู้หน้าที่ ไอซ์ไม่ง่วงแล้วค่ะ พี่แอนนี่จะให้ไอซ์นอนได้ยังไง อัชราประท้วง พยายามเอนร่างหนีจากคนที่ปลุกปั่นอารมณ์ในกายของเธอให้พลุ่งพล่าน ถ้าหากยังอยู่แบบนี้ต่อไป รับรองว่าเธอต้องถูกคนเจ้าเล่ห์ล่อลวง ให้พุ่งลงสู่กับดักสวาทอย่างแน่นอน นอนเฉยๆ ไม่ต้องหลับก็ได้ค่ะ คนอายุ30กว่าที่เปลี่ยนเป็นเด็กอายุ3ขวบ ร้องขออย่างเอาแต่ใจแอนนิก้าปลุกเร้าจนอัชราเผลอหลุดเสียงครางหวาน อะ ไหนเมื่อคืนพี่แอนนี่บอกไอซ์ว่า วันนี้คุณวสินทร์จะมาหาไงคะ พี่บอกให้วสินทร์มาหาตอนบ่ายๆ เรายังมีเวลาอีกเยอะนะสาวน้อย ริมฝีปากอันร้อนแรงกดจูบหนักๆลงบนลำคอผ่านทำให้สติของอัชราก็เจิดกระเจิง จะต้องรวบรวมสมาธิอย่างหนักเพื่อถามในเรื่องที่เธอสงสัย คุณวสินทร์จะมาคุยเรื่องอะไรคะ เรื่องที่บริษัทจะมีงานใหญ่ค่ะ งาน พี่แอนนี่ งานอะไรคะ สติสตังของคนช่างสงสัยก็เจิดกระเจิงไปหมด เมื่อสัมผัสร้อนเผาไล่และเลียดลงมา งานต้อนรับประธานกรรมการบริหารของบริษัทค่ะ เสียงนุ่มอู่อีเล็กน้อย ท่านประธาน คุณพ่อของพี่แอนนี่ อะ จะมาเมืองไทยเหรอคะ รอลุ้นเอาดีกว่าค่ะ ลุ้นอะไร อะ พี่แอนนี่ เดี๋ยวค่ะ ไว้ค่อยคุยกันนะคะสาวน้อย ตอนนี้พี่มีอารมณ์อย่างอื่นแทนแล้ว ท่านประธานทั้งสวยทั้ง perfect จังเลยเนอะ ฉันละอิจฉาเธอจังไอ อัญญานีที่ยืนอยู่ข้างๆเพื่อนสนิทเข้าสู่โหมดเพ้อฝัน เมื่อเห็นผู้หญิงแสน perfect คนนั้นยืนอยู่บนเวที ใช่ ทั้งสวยและ perfect มาก เสียงหวานแทบจะลอดไรฟัน เมื่อแอนนิก้ากล้าปิดบังเรื่องใหญ่ขนาดนี้กับเธอมาตลอดในสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงเขาจะเคยบอกว่าบริษัทจะมีงานใหญ่เพื่อต้อนรับประธานกรรมการบริหารของบริษัท แต่เขาก็ไม่ยอมบอกเธอให้ชัดเจนนี่ ว่าคนคนนั้นก็คือเขาไม่ใช่บิดาของเขา ทำไมเธอทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่ดีใจที่ท่านประธานจะมาทำงานประจำอยู่ที่สาขานี้หรือไง อัญญานีงุนงง เพราะคิดว่าคนที่จะดีใจที่สุดก็น่าจะเป็นอัชราที่ไม่ต้องอยู่ห่างไกลจากผู้บริหารสาวถึงคนละซีกโลก ก็น่าจะดีใจนะ ถ้าท่านประธานจะบอกความจริงกับฉันก่อนที่จะมีงานเลี้ยงต้อนรับนี่ อ้าว นี่เธอไม่รู้เหรอ ก็ใช่นะสิ อัชราตอบทั้งๆที่ดวงตาวาววับยังคงจับจ้องมองไปยังคนที่ถูกเชิญให้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวที เพื่อกล่าวทักทายพนักงานในบริษัท ฉันขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันนะ อัญญานีชักหวาดเสียวแทนประธานกรรมการบริหารประจำสาขาของประเทศไทยคนใหม่ เมื่อเห็นสายตาของเปลวเพลิงในดวงตากลมโตของเพื่อนสนิทเธอรู้จักอัชรามานาน แต่ยังไม่เคยเห็นเพื่อนโกรธเคืองใครมากขนาดนี้มาก่อน คงจะมีผู้หญิงตัวสูงคนนั้นเป็นคนแรกแหละ ที่ทำให้อารมณ์เยือกเย็นของอัชราปะทุขึ้นมาได้ ไม่เพียงแต่อัญญานีที่รับรู้ถึงรังสีอันตราย แต่ผู้บริหารสาวที่ถูกหมายหัวก็รับรู้ได้เช่นกัน เพราะเธอเห็นแววตาของอัชราตั้งแต่ก้าวขาขึ้นบนเวทีแล้ว ถึงแม้ว่าหญิงสาวตัวเล็กในดวงใจจะอยู่ท่ามกลางพนักงานในบริษัท แต่เธอก็ยังมองเห็นร่างเล็กได้อย่างชัดเจน เอาละสิ สงสัยงานนี้จะได้ง้อยาว ถึงจะรู้สึกกังวลนิดๆ แต่แอนนิก้าก็ยังคงส่งรอยยิ้มให้กับพนักงานทุกคน และตอบคำถามที่พิธีกรถามออกมาเรื่อยๆ อย่างไม่ติดขัด มาถึงคำถามที่หนุ่มๆและสาวๆเฝ้ารอกันดีกว่าครับ ไม่ทราบว่าท่านประธานมีแฟนหรือยังครับ คำถามจากพิธีกรสามารถเรียกเสียงฮือฮาและเสียงกรี๊ดดังลั่นจากทั้งหนุ่มๆและสาวๆได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้มากที่สุด ว่าผู้หญิงที่เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติจะมีเจ้าของหัวใจหรือยัง มีแล้วค่ะ และดูท่าตอนนี้เธอจะงอนฉันซะด้วยสิคะ ประกายจากสายตาแพรวๆดังคนเจ้าชู้ถูกส่งตรงมายังอัชรา จะทำให้คนที่ถูกมองนั้นใบหน้าขึ้นสีแดงระเรื่อ และดูเหมือนคนตอบคำถามจะไม่สนใจด้วยซ้ำว่าได้ทำให้เกิดเสียงร้องและเสียงฮือฮาจากบรรดาหนุ่มๆสาวๆที่เสียดายความโสดของประธานสาวมากมายเพียงใด ได้ยินกันแล้วนะครับ สาวๆหนุ่มๆว่าหมดสิทธิ์ พิธีกรหนุ่มสร้างสีสันให้งานครึกครื้น ก่อนจะเหลือบไปเห็นสัญญาณมือจากวสินทร์เขาจึงดำเนินการต่อตามแผนงานที่ได้ถูกจัดวางไว้ ถ้างั้นผมขอเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยนะครับ จะเรียกว่าเป็นงานจับคู่ก็ได้ คำพูดนั้นได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี เอาเป็นว่าหนุ่มๆหรือสาวๆคนไหน ถูกตาต้องใจใครก็ไปขอมาเป็นคู่เต้นรำกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ารอจะตัดหน้าท่านประธาน ก็ดูจะเสี่ยงได้รับซองขาวกันสักหน่อย เอาเป็นว่าผมให้ท่านประธานเลือกสาวๆก่อนละกันครับ เมื่อรู้รสนิยมของประธานสาว จากปากของเจ้าตัวเอง พิธีกรหนุ่มก็เชียร์ออกนอกหน้าอย่างเต็มที่ เสียงปรบมือและเสียงตะโกนของพนักงานดังขึ้นอย่างครื้นเครง กับพิธีกรหนุ่มที่กล้าแซวประธานกรรมการบริหารคนใหม่ ส่วนสาวๆก็ต่างยืนลุ้นด้วยใจจดใจจ่อเมื่อเห็นร่างสูงสง่าก้าวลงมาจากเวทีและเดินตรงเข้ามาท่ามกลางกลุ่มพนักงานในบริษัท ว่าไงคะ สาวน้อย เต้นรำกันสักหน่อยไหม น้ำเสียงนุ่มละมุนกับมือเรียวที่ยื่นมาตรงหน้าทำให้อัชรายืนแข็งทื่อ อ้าปากค้าง หัวใจเต้นตึกตักอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนณ นาทีนี้จะบอกว่าเธอช็อกจนค้างไปแล้วก็ไม่ผิดนัก เพราะไม่คิดว่าผู้บริหารสาวจะกล้าเปิดตัวเธอต่อหน้าสาธารณชนทั้งบริษัทด้วยวิธีนี้ ไม่เพียงแค่อัชราที่ตกตะลึง แต่พนักงานที่อยู่รอบๆต่างก็ตกใจ ก่อนจะแสดงอาการและท่าทีอย่างหลากหลาย ทั้งปรบมือ ทั้งหันไปคุยกระซิบกัน หรือแม้กระทั่งแสดงอาการอิจฉาหญิงสาวผู้โชคดีที่ถูกรับเลือกให้เป็นคู่เต้นรำของผู้บริหารสาว ไอ้คะ แอนนิก้ายกมือเรียวเล็กที่สั่นนิดๆขึ้นมากุมอย่างเรียกสติ คะ ค่ะ เต้นรำกันค่ะ รอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ถูกส่งตรงให้กับคนที่เพิ่งหาสติของตัวเองเจอ หญิงสาวตัวสูงลากคนที่ยังยืนนิ่งให้เดินตามออกมายังฟลอร์เต้นรำที่โดดเด่นอยู่กลางห้องท่ามกลางสายตาของพนักงานร้อยกว่าชีวิตที่มองตรงมาทำให้อัชรารู้สึกเขินอายจนไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปมองใบหน้าของบุคคลใดนอกจากรองเท้าของตัวเอง ไอซ์เคยเต้นรำไหมคะ คำตอบที่ได้รับมีเพียงศีรษะที่ส่ายปฏิเสธ เงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิคะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด เพราะอัชรายังคงก้มหน้าก้มตาและส่ายศีรษะอย่างเดียวทำให้แอนนิก้าอมยิ้มให้อย่างเอ็นดูจำใจต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยการเชยคางเล็กให้แงนเงยขึ้นมาสบประสานสายตากัน ห้ามก้มหน้าค่ะ แล้วก็มองไปรอบๆด้วย ทำไมคะ น้ำเสียงหวานแผ่วเบา จากทีแรกที่ตั้งใจจะสะสางบัญชีกับหญิงสาวตัวสูงหลังจบงานเลี้ยง แต่ความตั้งใจทั้งหมดก็ถูกคนเจ้าเล่ห์มากแผนการทำลายจนหมดสิ้น คนบ้า เจ้าเล่ห์นักนะทำให้เธออายจนความโกรธมันบินหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ก็ไอซ์เป็นผู้หญิงของพี่ อีกหน่อยก็ต้องขึ้นเป็นนายหญิงของบริษัทนี้ ไอซ์ต้องยิ้มและเผชิญหน้ากับพนักงานสิคะ ใครบอกพี่แอนนี่คะว่าไอซ์จะเป็นนายหญิงให้ อัชราอ้อมแอมถามด้วยความขัดเขิน พี่นี่แหละบอก แอนนิก้ายิ้ม แล้วก็มองไปรอบๆสิคะ มีแต่คนยินดีกับไอซ์ไม่เห็นมีใครว่าไอซ์สักหน่อย พี่แอนนี่ อัชราเรียกคนเจ้าแผนการอย่างคาดโทษ และพยายามทำใจกล้ามองไปรอบๆ ก็เห็นจริงอย่างที่ร่างสูงว่า เพราะใบหน้าของทุกคนมีแต่ความสนุกสนานกับงานเลี้ยง บางคู่ก็ลงมาเต้นรำไปพร้อมกับพวกเธอ และส่งรอยยิ้มยินดีตรงมาให้ แล้วที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ใบหน้าของเพื่อนสนิทที่ยิ้มกว้าง และยกแก้วเครื่องดื่มชูขึ้นสูง เหมือนฉลองให้กับเธอ ความตื่นเต้นที่รายล้อมเรือนร่างค่อยๆเจือจางไป เมื่อหันไปมองหญิงสาวคู่เต้นรำ เธอก็เห็นประธานสาวกำลังส่งยิ้มให้กับวสินที่ยกนิ้วโป้งส่งตรงมาให้เหมือนกัน ทันใดนั้นเสียงเพลงเต้นรำและแสงไฟก็ดับลง ว้าย อัชรากรีดร้องอย่างตกใจไขว่คว้าหาคนที่เต้นรำคู่กันกลับเจอแต่ความว่างเปล่า ไม่ถึง10 วินาที ไฟสลัวสลัวก็สว่างขึ้น และเสียงเพลงหวานก็ดังขึ้น พร้อมๆกับร่างสูงที่อัชราไขว่คว้าหาก่อนหน้า ตอนที่ทุกอย่างมืดมิดไปหมด ค่อยๆก้าวเข้ามา พร้อมช่อดอกไม้สีขาวช่อใหญ่ แต่งงานกับพี่นะคะ ไอ พี่แอนนี่ อัชราที่ตกอยู่ในภวังค์ทำได้เพียงแค่เรียกชื่อคนตรงหน้าอย่างแผ่วเบา ตอบท่านประธานไปสิไอ เสียงเพื่อนสนิทตะโกนมาจากไกลๆทำให้พนักงานหลายคนต่างส่งเสียงเชียร์กันอย่างลุ้นระทึก แต่งเลย
แต่งเลย
ว่ายังไงคะสาวน้อย แต่งงานกับพี่นะคะ แต่งค่ะ เมื่ออัชรารับช่อดอกไม้ไปถือไว้แนบอก แอนนิกาจึงล้วงมือเข้าไปในเสื้อสูทหยิบกล่องแหวนที่สั่งทำพิเศษมาจากบ้านเกิดที่ประเทศสวีเดน และหยิบเอาแหวนเพชรที่มีเม็ดโตขึ้นมาบรรจงสวมเข้าไปที่นิ้วเรียวของหญิงสาวในดวงใจ ก่อนจะจุมพิตที่มือนั้นอย่างรักใคร่ และสวมกอดมอบความรู้สึกทั้งหมดผ่านทางอ้อมกอดที่แสนอบอุ่น ไอชอบงานนี้ไหมคะ จู่ๆแอนนิก้าก็ผละอ้อมกอดแล้วถามเธอ ค่ะ ไอชอบ งั้นก็ดีแล้วค่ะ คนจัดจะได้ไม่เสียใจ ก่อนที่อัชราจะได้ถามถึงสิ่งที่คนเจ้าเล่ห์วางแผนทั้งหมดเอาไว้แอนนิก้าก็จับเรือนร่างบอบบางหมุนไปกับเพลงเต้นรำที่เปิดขึ้นมาอีกครั้งริมฝีปากอิ่มที่เตรียมจะอ้าออกต้องหุบฉับลงและเต้นไปตามจังหวะที่คนตัวสูงเป็นคนชักนำอัชราจำต้องยอมแพ้ในสิ่งที่สงสัยและตั้งใจที่จะถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือของประธานสาวและเลขาหนุ่มคนสนิทของเขาที่ได้วางแผนเปิดตัวว่าที่นายหญิงอย่างยิ่งใหญ่ ขอมัดมือชกยังไม่ยอมให้เธอเปิดปากปฏิเสธได้และสุดท้ายม้าป่าจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ นิยายเรื่องซ่อนรักในคืนร้อนก็จบลงแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนจบนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไว้เจอกันเรื่องหน้านะคะ